สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านะอาที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผมสายลม Palui ครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะโอ้ มืดมากๆแล้วนะครับ แล้วก็มีเสียงหมาเห่าด้วยนะ วันนี้ผมจะ เดินทางไปหาน้องต้นมันนะครับ ซึ่งอยู่ที่บ้านน้องแดงนะ และผมไม่ได้เห็นน้องต้นมันมานานแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสที่จะไปหาน้องต้นมันนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องต้นมันของเราทำอะไรอยู่นะ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาอยู่ที่บ้านน้องแดงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อม ๆ กับผมเลยนะครับ ว่าผมจะเจอน้องต้นมันหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปของผมก็อย่าลืม เป็นกำลังใจกับผมโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ หมายังเห่าไม่หยุดเลยนะพี่ๆไป ไปนะทุกคน ดูนี่คือ ใกล้จะถึงแล้วนะครับพี่ๆว้าว นู่นเลยนะทุกคน ว้าวมีใครอยู่หรือเปล่า มาถึงแล้วนะทุกคน จอดรถก่อนนะ โอ้นู่นน้องต้นมันอยู่นู่นนะเขาจำผมได้ด้วยนะครับ เฮ้ยเกซังเกวยเกซังเกวยเงี้ยคือ น้องต้นมัน
เดี๋ยว อ้าว
อ๋อ
ทำไม เป็นพี่สายลมน้องเขาไปทักเลยวะ พี่สายลมใส่กล่องก็เลยพี่สายลม พี่สายลมใส่กล่องก็เลย ฮะ
มาหาน้องต้นมัน
หาต้นมัน
อืม
เออมาดึกๆดื่นๆเลย
อ๋อดูดิเจอน้องวัดด้วย
ดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ไปไหนมาเนี่ยพี่
อยู่จากบ้านนะ
อยู่จากบ้านไม่ได้อยู่จากป่าใช่ไหม
อืม ต่อ <laughs> อยู่จากบ้านเนี่ยขับรถมาเลยนะ
เออ
โอ้
หนาวไหม
กันนิดหนึ่งนะ
นิดหนึ่งนะครับ
อืม
มาเชิญก่อนครับผมเข้ามาเลยพี่
โอเค นี่นะน้องต้นมันอยู่นี่นะ โอ้
ใส่อยู่นี่ก็
โอ้ดูดูดู
เออ
โอ้ น้องต้นมัน น้องต้นมันมากอดผมด้วยนะเพราะว่าผมไม่ได้เห็นน้องเขานานแล้วนะครับนี่
จ้า
โอ้
จ้า
นี่นี่นะ
ดิ เห็นทางนี้ก็เปิด โอ้นี่นะ
เอามาสบาย
โอ้อยู่กันหลายคนเลยนะครับ
เป็นไงฮะน้องต้นมันมาเจอพี่ก็คุยกับพี่เลยนะแปลกนะ
โห เขาจำผมได้ด้วยนะไอช่วงที่เราไปที่ถ้ำแต่ก่อนอะ
เออ อ๋อจำพี่ได้เหรอ
ใช่ ตอนที่น้องเขายังอยู่ที่ถ้ำอะ
อืม อ๋อทำที่เราไปเจอแรกๆเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่แรกๆเลย
ถึงว่าที่จำพี่ได้อยู่คนเดียวคนอื่นมานี่ไม่ทักแบบนี้เลย
ใช่
จำผมไม่ได้เลยอ่ะน้องต้นมันอ่ะ
นะ เออ
จำผมได้ด้วยอ่ะโอ้โหโคตรดี
จำผมยังไม่ได้เลย
ใช่เหรอ
เออ
ผมก็จำไม่ได้เนี่ยเจอทุกวันจำผมไม่ได้เลย
เหรอ
แต่ก็คุยกับผมปกตินะ
อ๋อ
แต่แปลกที่ว่าจำพี่สายลมได้อยู่คนเดียว
แปลกมากเลย
แสดงว่าตอนนั้นพี่สายลมก็ไปนะไปกับผมเลยนะ
ใช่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 
คลิปแรกเลยมั้งที่ไปเจอน้องอ่ะ
แรกๆเลย
เออวันนั้น
นอนอยู่ในถ้ำอ่ะ
ใช่
เหมือนจะป่วยนะ
อืมตอนแรกๆอ่ะเราไปหาเห็ดแล้วมาเจอน้องก็เลยแบบเออ เอาน้องมาดูแลนะ
ใช่ กว่าจะมานี่ได้ก็นานเหมือนกันนะชวน
นานแล้วนะ
ชวนแล้วชวนอีกนะ
อืม
ชวนนานมากๆเลย
แต่แปลกที่ว่าจำพี่สายลมได้อยู่คนเดียวเลย
ใช่
แปลกอ่ะ อืม
ขับมาถึง
เจอ
ทักเลยอ่ะ
เจอน้องวัดทุกวันจำไม่ได้เออ
โอ้
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้กินกัน
ได้ได้ได้
เอาน้ำให้พี่กินกันพี่มานานยังขับมาตั้งนานแล้วดิ
ขับมานานเลยอ่ะนานเลย
นั่งก่อนนั่ง เพราะว่าบ้านพี่อยู่ทางไหนข้างบนนะ
อยู่ข้างบนนู้นอยู่ไกล
เดี๋ยวที่นะ
น้องชวนพี่นะ
โอ้ ชวนนั่งด้วยอ่ะโอ้โห ขอบคุณครับ สำระสำระ
ตั้งเลยตั้งเลย
โอ้ตับเลยตับเลยโอ้อยู่หลายคนเลยนะ
ใช่ครับ
เออ เดี๋ยวผมจะคุยกับน้องต้นมันหน่อยนะเออ เออเผื่อมาสิ
อืม
โอมาแล้วไหนแล้วอยู่นะ
มาละ
อ๋อ
สวยสวยชี้เฉานะเพื่อน
เกี่ยวอะไรอยู่ย้ายอ่ะ
ย้ายละ
ย้ายอ่ะไหน
อืม
โอ้น้องน้อง ต้นมันบอกว่า มาอยู่ที่นี่นานแล้วนะครับ อืม น้องแดงมาแล้วนะ
เออพี่ได้แล้ว เมื่อคืนที่พี่บูนไปเจอน้องต้นมันตรงบ้านเปล่า
เหรอ
เมื่อคืนผมเพ้อนอนเด้อน้องไปตอนนั้นผมยังไม่รู้เลย
เหรอจริงเหรอ
ใช่อ่ะกินน้ำกันพี่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมช่วยถือ
ไม่ดูแลน้องดีๆวะแดง
เพ้อนอนเด้อเมื่อคืนอ่ะยังไม่รู้ตัวเลย
เออไม่ดูแลน้องวะเอาน้องมาเนี่ย เออ
นี่
สาวน้องมาไม่ดูแลเลย
นี่
กินน้ำกันพี่
ดูน้องแดงเขา ต้อนรับดีมากๆเลยนะ
อืม
เรื่องอะไรเก็บ
ดูนะ นี่ก็ อมอะไรนะ ไอ้เจ้าหูกลางนะ
ใช่ครับ
เพิ่งตื่นพอเมื่อคืนผมเพ้อนอนด้วยพี่น้องไปตอนไหนไม่รู้โผล่ไปบ้านปอบตกใจเลย
เหรอ
แล้วพี่บุญก็กลับมาส่งอะหลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดไง
อืม
เหนื่อยมากเลยทุกคนมาไกลนะ
แดงกว่า
อืม
กว่าจะ
แดง
แรกๆผมมาผม
ทำไมเพิ่งมากว่าเนี่ยทั้งวันละ
โอ้ไอเราก็กวาดอยู่คนเดียว คนก็อยู่กันทั้งบ้านเออเรากวาดอยู่ทุกวันน่ะ น้องๆเขาไม่เคยช่วยเลยเออ
ทั้งวันเพิ่งเห็นเนี่ย
ผมก็กวาดอยู่ทุกวันน่ะฝุ่นก็ทุกวันเออ น้องแดงเนี่ยไม่คิดจะช่วยพี่บ้างเลยเออ
แรกๆแรกๆที่ผมมาผมไม่คิดว่าผมจะเจอน้องต้นมันเลยนะ
อืม
ฟุกมากๆเลยนะครับ
พี่พาไปน้องน้องไปนั่งเล่นก็ได้นะพี่ ข้างบนอ่ะน้ำตกอ่ะ
เหรอ
เพราะว่าน้องก็จำพี่ได้อยู่คนเดียวเลย
เหรอ
อืม
ไปไหม
เนี่ยเมื่อใครเที่ยวเนี่ย
พูดดิ พูดดิดิ ดีที่น้องไปดูของกู ดิ
เออเห็นไหมน้องไปกับพี่
พี่จะลง
ไป
ลิงเคนเซล
ไปดิ เดี๋ยวได้คุยตอนนี้ผมชวนน้องต้นมันขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนนู้นนะครับแล้วก็น้องต้นมันบอกว่าไปนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับไปดิ เดี๋ยวต้องไปคุย ไปดีกว่า ไปครับ
ได้คุยคนแรกจบ
ข้างบนนู้น
อ๋อ
ไปด้านบนนะ
น้ำตก
น้องต้นมันได้ลงไปแล้วนะครับ ไปลิ เดี๋ยวท่านสมัครพูดนะ ไป เดี๋ยวเราไป ข้างบนนะครับพาน้องต้นมัน เที่ยวนะ ผมไม่ได้เจอ
ให้น้องส่งพี่ก็ได้นะน้องขับเป็นนะ
ใช่เหรอ ขับเป็นเหรอ
เป็น
โอเคเดี๋ยวให้น้องต้นมันขับรถนะ
แดงสอนน้องเป็นแล้วเว้ย
โอ้โหสอนหลายอย่างเลยนะทุกคน
จนขับเป็นอะ
โอ้อะ เดี๋ยวน้องเอ้ยน้ำมง พึ่งมงอะไรมงไรมงไร
แรกๆล้มทุกวันนะเว้ย
เหรอโอ้โห
ลมไม่แรงนะ
อยู่นานไม่นานนะขับรถเป็นแล้วนะทุกคน โอ้
ขับรถไปแล้วเหรอ
ว่างป่ะว่างป่ะยังไม่ว่างเลย ว่างเดะว่างเดะ โอ้น้องขับรถเป็นแล้วนะ เออ ไปข้างบนกันดีกว่า ไปแล้วครับตอนนี้ผมให้น้องต้นมันขับรถนะ ว้าว โอ้ อากาศเริ่มที่จะเย็นแล้วนะครับ ดีใจมากๆเลยนะที่ น้อง ต้นมันได้มาอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ขับรถเป็นแล้วนะครับว้าว อึ้งมากๆเลยนะผมโคตรทึ่งเลยนะ หมามาไล่กัดนะทุกคน หมามาไล่กัดนะ ว้าว เส้นทางที่เราขึ้นไปคือมืดมากๆนะ ผมจะพาน้องขึ้นไปในจุดที่ มีแสงสว่างนะและข้างบนก็จะเป็น ที่พักนะครับ คล้ายๆเป็นจุดชมวิวนะ ว้าว
ก็เลย
โอปทาลูกโอปทาลูก เออปทาต้องตัว มาบอกเลยนะเออปทา เออปทาสักกระเพิดนะเอออยู่ที่ละ โอ้มาถึงแล้วนะ โอ้ น้องต้นมันเก่งมากๆเลยนะน้อง ต้นมันเก่งมากๆเลยนะครับขับรถได้ด้วย ว้าวเออวันนี้ก็แทนขนมไปเลย เออสักคล้ายก็ได้อยู่นะ
อืม
เออ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันน้องต้นมันดีกว่านะ ตอนนี้ผมกับน้องต้นมันได้ขึ้นมาถึงในจุดที่ผมจะพาน้องมานั่งเล่นแล้วนะครับ ซึ่งที่นี่เป็นจุดที่อากาศดีมากๆเลยนะ คล้ายๆ จุดชมวิวนะครับ ตอนเช้าๆคือดีมากๆนะ มองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาเลยนะครับ โอ้แล้วก็พื้นที่บริเวณโดยรอบคือสวยมากๆนะ แล้วก็กว้างมากๆนะครับ นี่นะ อยากให้พี่ๆได้เห็นนะ นี่ เห็นไหมกว้างมากเลยนะครับ บอกเลยว่าช่วงเช้าฝั่งนู้น เราจะมองเห็นภูเขานะครับนู่นนะ ตอนนี้มืดแล้วก็เลยมองไม่เห็นนะครับ นี่ โอ้กว้างมากๆเลยนะมานั่งคุยกับน้องต้นมันกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เห็นมานานมากๆเลยนะ อากาศเย็นมากๆเลยนะ พวก
อืม
สักคล้ายกันไหนอะไรอยู่นะ
อืม
สักคล้ายเกอ พวกเออเลย พวกเออเลยน้องหมาสิ มาได้นะ
อืม
น้องเขาบอกว่าผมถามว่าน้องอยู่ที่นั่น อยู่ที่บ้านน้องแดงนั้นสนุกไหมน้องบอกว่าสนุกนะ เออ ไม่มาสิแล้วนะ
อืม
ไม่มาแล้วนะ
อืม
ผมถามว่าอยู่ที่บ้านน้องแดงอ่ะ นอนสนุกไหม แล้วก็น้องต้นมันก็ได้บอกว่านอนสนุกนะ เอาอย่างเอาหมิวไว้อ่ะ
อืม
เอาหมิวไว้อ่ะนะ ผมถามน้องต้นมันว่ากินข้าวเสร็จยังนะน้องต้นมันบอกว่ากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ โอ้อากาศดีมากนะ ดีใจมากๆเลยนะพี่ที่ได้มาเห็นน้องต้นมันนะบอกเลยว่า ผมไม่ได้มาหานานแล้วนะแล้วก็ไม่ได้มาเจอนานแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปเจอในถ้ำนะซึ่งวันนั้นคือน่าสงสารมากเลยนะครับ อยู่เพียงลำพังนะซึ่งน้องแดงได้มาชวนหลายรอบมากๆเลยนะครับ กว่าที่น้องต้นมันจะไปกับน้องแดงนะ ตอนนี้น้องแดงก็ดูแลน้องต้นมันอย่างดีเลยนะครับมีทั้งไฟชูไฟฉายนะนี่เห็นไหม แล้วก็ขับรถเป็นด้วยนะ ในอนาคตน้องแดงน่าจะสอนอ่านหนังสือแล้วก็เขียนหนังสือนะครับน่าจะใช้ระยะเวลาสักหน่อยนะกว่าจะอ่านได้เขียนได้นะครับแต่น้องแดงน่าจะทำได้นะขนาดสอนขับมอเตอร์ไซค์ยังทำได้เลยนะครับ อยู่ในป่าค่อนข้างที่จะนานไม่คิดว่าจะขับรถได้นะ โอ้น่าจะคุ้นเคยกับคนในหมู่บ้านแล้วนะครับ น้องเขาหาส่องอะไรก็ไม่รู้นะ เพื่อเอาขึ้นนะละ อ๋อ น้องต้นมันบอกว่าไม่รู้นะ น่าจะส่องหาอะไรสักอย่างนะพี่ๆแต่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าส่องหาอะไรนะ นี่น้องเขาส่องตลอดเลยนะโอ้ส่องหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ส่องไปฝั่งนู้นนะ โอ้เห็นไหมเห็นไหม น่าจะหาอะไรสักอย่างนะซึ่งผมไม่รู้ว่าหาอะไรนะครับ เราก็มานั่งที่นี่ก็สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันเลยนะครับพี่ๆน้องต้นมันจะได้พักผ่อนนะจะได้มีเวลาพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับพี่ๆเกิดมาไทยแล้วนะอยู่นะ บอกโอ้แล้วอยู่นะยายอยู่นะเกิดมาไทยแล้ว ผมก็บอก น้องต้นมันว่าเราจะกลับแล้วนะครับเราอยู่ที่นี่ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับซึ่งเรามากันแค่2คนนะโอเคถ่ายไหนนะถ่ายแล้วนะฮะ ผมกับน้องต้นมันก็จะกลับแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่ๆชอบคลิปของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมและได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปดีกว่าฮะ ถ่ายนะ มองไล่นะ มองไล่นะ ไป ไปเลย พากลับมาส่งจะถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ถึงบ้านน้องแดงแล้วนะ โอ้
นั่นลิกุแล
เอ๊ะ เออพี่ใส่ทองยา
เออ
โอ
สมมติใครกับมึงเนอะใจกับกูเตอร์ก็แล
้ น้องต้นมันขับรถเก่งมากๆเลยนะ
ใครกับมึงเนอะแต่ใครฉันเนอะนะแจ้งกล่องก็แลโจ
ส่วนไทยล่ะ ผมบอกน้องเขาว่าจะกลับแล้วนะครับ
ครับหรอพี่เฉลิมครับ
โอเค
ครับเหรอ
กลับแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว bye bye ครับ
ครับ
bye bye ครับ